สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Immortal War Soul เป็นเกมมือถือแนว MMORPG จอมยุทธแฟนตาซี ภาพการ์ตูน สาม ดี เปิดใหม่ของทางค่าย X เซเว่น Game ตัวเกมมีภาษาไทยครับ อ่าแล้วก็แจก gift code มากมายนะผมนะ อ่าแล้วก็แจกเป็นคูปองบัตรเติมเงินฟรี หนึ่งหมื่น หยวนนะครับ หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทไทยนะครับผมนะ แจกทุกวันนะครับผม อ่าสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนว MMORPG สไตล์จอมยุทธแฟนตาซี ภาพการ์ตูน สาม ดี ห้ามพลาดเกมนี้ครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับ ให้เรามากดเลือกเซิร์ฟเวอร์ครับผม อ่าเกมเพิ่งเปิดใหม่นะ เซิร์ฟเวอร์ก็ณปัจจุบันก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ เซิร์ฟนะทุกคนนะ เลือกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็กดเริ่มเกมตรงนี้ครับ ณ ปัจจุบันจะมีให้เราเลือกเล่นทั้งหมด สี่ อาชีพครับผม อาชีพแรก อ่านักกระบี่นะครับผม จะล็อกเพศนะ เลือกได้เฉพาะตัวละครเพศหญิงนะครับผม อ่าแล้วก็จะมีค่า stat ต่างๆเนาะ อ่าค่า damage ควบคุม อ่าความไวนะครับ การเอาตัวรอดเนาะ สำหรับนักกระบี่ก็จะเน้นไปที่ค่า damage แล้วก็ อ่าว่องไวนะครับผม อ่าถัดมาครับจะเป็นสายเวทครับผมนะ นี่สาย mage หรือว่านักเวทนั่นเองนะครับผม จะล็อกเพศนะครับ เลือกได้เฉพาะตัวละครเพศชายนะครับผมนะนี่มี cutscene ให้ดูด้วยนะ อ่าก็จะเน้นไปที่ค่า damage นะครับผมแล้วก็ควบคุมเนาะสำหรับ อ่านักเวทนะครับผม นี่ประมาณนี้เลย อ่าถัดมาครับผมก็จะเป็นอาชีพ archer หรือว่านักธนูนั่นเองนะครับผมนะ จะล็อกเพศนะ เลือกได้เฉพาะตัวละครเพศหญิงนะครับผมก็จะเน้นไปที่ ค่าควบคุมแล้วก็ว่องไวนะครับผมนะ อ่าถัดมาจะเป็นอาชีพนักดาบนะครับผมล็อกเพศนะครับเลือกได้เฉพาะตัวละครเพศชายครับผมนะ นี่ก็จะเน้นไปที่ค่า damage แล้วก็เอาตัวรอดนะครับผม อ่าเอาง่ายๆคือ สายแท้งประจำทีมนั่นเองนะครับผม ภาพ กราฟิกโมเดลของตัวละครนะผมจะเป็นการ์ตูน สาม ดี นะครับผมนะออกแนวการ์ตูนจีนนะครับผมเนี่ย นะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแฟชั่นเนาะสามชุดนะครับผม นะครับมีทุกอาชีพนะครับนะ โอเคครับผมจะเล่นเป็นอาชีพนักดาบนี่แหละนะตั้งชื่อตรงนี้ครับแล้วก็กดสร้างตัวละครตรงนี้ได้เลย โอเคผมเราก็เข้ามาอยู่ในเกม Immortal War Soul แล้วนะครับอ่าเริ่มต้นมาก็ X เอ็ด Game ก็จะแจกนะครับผมเป็นโบนัสเนาะ วี ไอ พี สี่ ด้วยนะครับ แจกของเยอะมากกดยืนยันตรงนี้ครับ โอเคผมเราก็เข้ามาอยู่ในหน้าของเกม Immortal War Soul แล้วนะครับ อ่าก็จะมีปุ่มบังคับเนาะซ้ายมือครับผมด้านขวาก็จะเป็นปุ่มโจมตีเนาะแล้วก็เป็นปุ่ม skill ต่างๆนะ ให้เรากดที่ quest ซ้ายมือตรงนี้ได้เลยครับผมมันก็จะเดิน quest ให้เราอัตโนมัตินะครับ อ่าเกมสไตล์ MMORPG Full Auto เนาะโอเค กด quest รับอาวุธครับผม ก็จะเดิน quest ให้อัตโนมัตินะ โอเควิ่งไปครับ กดรับอาวุธครับผมกดใส่ครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ตีมอนครับผมนี่มี auto นะ โอเค กระตุก ไม่เป็นไรครับผมเราไม่เปลี่ยนกราฟิกครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูการปรับกราฟิกก่อนนะ Setting ตรงนี้ครับ กราฟิกก็จะมีให้เราปรับอยู่สี่ระดับเนาะมีต่ำกลางสูงสูงสุด ถ้าผมจะปรับเป็นกลางแล้วกันนะครับผม โอเค ประมาณนี้กดใส่อาวุธครับ ก็จะมี cutscene ให้เราดูนะ กดข้ามไม่ได้นะทุกคน ต่อสู้กับบอสนะ เรียบร้อยครับ เออทำไมผู้เล่นใหม่เขามี ฉายาบนหัวแป๊บนึงนะครับผมดูก่อน มันแจกของแจกของนะทุกคนนะเนี่ยตรงนี้ ลืมกดใส่นะครับ กดใส่ได้ไหม ไม่ได้นะทุกคนฉายาเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมดู ฉายาก่อนนะครับทำไมผมไม่มี วี พี ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ ตรงนี้นะ ไม่ได้กดรับครับทุกคน โอเค กดรับก่อน ฉายาตรงนี้นะ กดรับครับ รับ quest ไปก่อนนะ ฉายาตรงนี้อย่าลืมกดรับนะครับผม วี พี สี่ นะ แจก วี พี นะครับ กดด่านถัดไป ก็จะมีการตีบอสเนาะ ลง dungeon นะครับ อะไรพวกนี้นะ หาทรัพยากร เอามาอัปเกรดอาวุธ ชุดเกราะอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นเกมสไตล์นี้เนาะ กดด่านถัดไปได้เลย skill ปลดล็อกแล้ว สอง skill ครับ ปึ๊บ นี่ อันนี้จะเป็นท้าทาย dungeon นะ โอเค ตรงนี้หรือเปล่านะครับผม ฉายาเนาะ จะเพิ่งกดรับ กดตาม quest ไปก่อนนะครับผม ไป สวมใส่ชุด กดตาม quest ไปครับ cutscene อีกแล้ว โมเดล การ์ตูนนะครับผมเป็น สาม ดี นะ ออกแนวจีนนะครับผม เรียบร้อยครับ กดเดิน quest ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบอื่นๆบ้างนะครับผม ก็จะเป็นระบบตัวละครหลักของเราเนาะนะครับ จะมีค่า stat อะไรต่างๆนะนะครับ การ ใส่ ฉายานะครับ อะไรพวกนี้นะ ฉายาเนาะ ก็จะเป็นสถานะของตัวละครของเรานะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ระบบชุดแฟชั่นอะไรพวกนี้นะ รูปลักษณ์อะไรพวกนี้เนาะ อันนี้เราแจกฟรีลืมกดใส่นะทุกคน ตรงนี้นะครับ เป็นชุดแฟชั่นนะครับผมมีหลายแบบนะ กดดูได้นะครับผม cutscene อีกแล้ว นี่จะเป็นระบบ ยานพาหนะแน่นอนครับผมนะปลดล็อกแล้ว กดยืนยันป้ายนะครับ ชุดก็เยอะนะทุกคนนะ ชุดแฟชั่นต่างๆเนาะ อ่า โอเค ปลดล็อกสี่ skill เรียบร้อย ระบบยานพาหนะเนาะ สามารถอัปเกรดได้นะครับผม สัตว์ขี่ของเรานั่นเอง แล้วก็จะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ยังไม่ปลดล็อกนะครับ ประมาณนี้นะครับผม กดทำ quest ไปนะครับ ลง dungeon ลองมาเล่นดูนะครับผมนะ ใครที่ชื่นชอบแนว MMORPG Full Auto นะครับผม อันนี้จะเป็น สไตล์ จอมยุทธจีนแฟนตาซีเนาะ ภาพโมเดล การ์ตูน สาม ดี นะครับผม เปิดใหม่ของ X เซเว่น Game นะครับ แจกโค้ดนะครับ ไอเทมเพียบเลยเนาะ นี่ โค้ดไอเทมนะครับผม แล้วก็แจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี หนึ่งหมื่น หยวน หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทไทยนะผม แจกทุกวันนะ สามารถซื้อแพ็คเติมเงินได้ทุกแพ็คเติมเงินนะครับผม อันนี้ปลดล็อก สัตว์เลี้ยงหรือเปล่านะครับ อ่า ประมาณนี้เลยครับผมนะ เราเล่นไปเรื่อยมันก็จะปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆให้เราเนาะ อ่า ประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมนะครับ ขอเล่นเกม อยากสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ พอเรามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Immortal War Soul แล้วนะครับ สิทธิพิเศษที่เราจะได้รับ ได้รับส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงินครับ แล้วก็ได้รับ คูปองบัตรเติมเงินฟรี หนึ่งหมื่น หยวน หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทไทยนะครับ รับทุกวันนะ ก็แจกทุกวันด้วยนะครับผมนะ แล้วก็แจก gift code ทั้งหมด สาม gift code ครับ สามารถนำไปเติมได้ในเกมได้เลยนะครับผม ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จจะขึ้นคำว่า Open กดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ